หลังจากที่พระเอกเขาเนี่ยนะครับก็ได้โชว์ความเทพและก็ความฉลาดของเขาไปที่ณการประมูลของวิเศษประจำหอการค้าแห่งมังกรทำให้แม่นางหลิงเอ๋อเธอนั้นก็จึงได้มีความประทับใจต่อตัวของพระเอกเป็นอย่างมากนั่นเองนะครับเธอนั้นก็เลยได้บอกแบบต่อไปอีกนะครับว่าเธอเนี่ยก็จะต้องจำเป็นมาทำทุกวิธีทางไปอีกด้วยเพื่อที่เธอนั้นจะได้ไขว่คว้าตัวของพระเอกให้ได้สำเร็จในฉากต่อมานะครับพระเอกเขานั้นก็บอกไปเลยว่าทำไมไอ้เจ้าพวกตระกูลชินมันถึงเนี่ยก็ได้มาเปลี่ยนเส้นทางทั้งๆที่ก่อนหน้านี้ก็กำลังที่จะเดินทางไปที่บ้านตระกูลชินไม่ใช่อย่างนั้นนะหรือและมันเนี่ยก็กำลังจะไปที่ไหนข้าเนี่ยก็ไม่รับรู้เลยอีกด้วยแต่ที่รู้แน่ๆเนี่ยก็คือไอ้เจ้าพวกนี้นั้นมันก็จะต้องมีแผนการไร้อะไรบางอย่างแต่สอดและปกปิดอยู่อีกแน่ๆและต่อมาเมื่อพระเอกนั้นเขาก็ได้หันหลังกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็ได้พบไปเลยกับกลุ่มคนที่เป็นไอ้เจ้าพวกสีตระกูลใหญ่นั่นเองนะครับซึ่งก็ได้มาอยู่ณที่แห่งนี้ไปด้วยนั่นเองพระเอกเขาก็ไม่รอช้ารีบเร่งก็เพื่อที่จะตามมาดูไปพระเอกนั้นเขาก็จึงได้พบไปอีกนะครับว่าในตอนนี้ไอ้เจ้าพวกห้าตระกูลใหญ่เนี่ยมันก็กำลังมีปัญหาแล้วก็ขัดแย้งกันไปอยู่นั่นเองโดยพวกสี่ตระกูลใหญ่นั้นก็ไม่เชื่ออีกต่อไปแล้วนะครับว่าตระกูลชินนั้นก็มีความเหมาะสมที่จะได้ขึ้นเป็นหนึ่งในผู้นำของเมืองแห่งนี้และทันใดนั้นเองเหล่าผู้นำของตระกูลชินที่เป็นกองกำลังเสริมก็จึงได้โผล่กันมาแห่กันมาเพียบและก็เพื่อเตรียมพร้อมเข้าประจานบานไปต่อและจากนั้นพวกเขาทั้งหมดเนี่ยนะครับก็จึงได้เข้ามาปะทะกันต่อสู้กันไปในทันทีและพวกผู้อาวุโสต่างๆก็จึงได้ร่วมมือกันใช้เคล็ดวิชาผนึกออกมาในทันทีไปอีกครั้งหนึ่งเรียกได้เลยว่าเราพวกผู้คนจากตระกูลชินเนี่ยนะครับถึงแม้ว่ามันเนี่ยก็จะเป็นตัวโกงที่ชั่วร้ายแต่ทว่าถึงอย่างนั้นมันเนี่ยก็มีความแข็งแกร่งมากแบบสุดๆเลยอีกด้วยจัดการซัดพลังโจมตีใส่พวกผู้อาวุโสจากตระกูลอื่นไปได้สำเร็จจนกระทั่งพวกเขานั้นก็ถึงกับต้องมาลอยกระเด็นถอยหลังกลับไปเลยก็ว่าได้และเหล่าตระกูลชินเนี่ยก็เลยได้บอกแบบต่อไปว่าก่อนที่พวกเจ้าก็คิดที่จะมาหาเรื่องพวกเราตระกูลชินไปเนี่ยนะก็คิดให้มันดีๆเสียก่อนมีเรื่องกับพวกเราเนี่ยก็ถือได้เลยว่าเป็นอะไรที่เจ้าก็คิดผิดไปแล้วล่ะพระเอกที่เขานั้นได้เห็นไปเนี่ยนะครับก็ถึงกับต้องมาอึ้งทึ่งไปเลยนะครับผมไม่คิดมาก่อนเลยว่าไอ้เจ้าพวกตระกูลฉินทั้งหมดมาเนี่ยก็จะได้มีความแข็งแกร่งอะไรได้มากมายถึงได้ขนาดนี้กันละเนี่ยและทันใดนั้นเองในขณะที่ ไอ้เจ้าตัวโกงอย่างฉินเทียนเนี่ยนะครับมันเนี่ยก็กำลังที่จะมาโดนท่านผู้อาวุโสคนหนึ่งเล่นงานมันไปจนถึงแก่ความตายผู้อาวุโสท่านนี้เขาก็กะเลยนะครับว่าก็จะทำให้ไอ้เจ้าฉินเทียนเนี่ยมันก็จะได้กลายมาเป็นผู้พิการกันไปเลยทีเดียวและได้สูญเสียระดับพลังทั้งหมดของเขาไปเลยนั่นเองและจากนั้นอาจารย์จากตระกูลฉินก็จึงได้พร้อมใจกันโผล่มาช่วยป้องกันให้กับไอ้เจ้าฉินเทียนมันไปอีกทำให้มันนั้นก็ได้แคล้วคลาดปลอดภัยถูกป้องกันเอาไว้ได้สำเร็จแต่ทว่าทันใดนั้นสมบัติวิเศษของมันของไอ้เจ้าฉินเทียนเนี่ยมันก็จึงได้กระเด็นออกมาในทันทีหลุดออกมาจากมือของมันไปนะครับและมันก็ลอยขึ้นไปสู่ท้องฟ้าจนกระทั่งลอยมาถึงที่มือของพระเอกของเราไปแบบพอดีนั่นเองอีกด้วยทำให้พวกปรมาจารย์จากตระกูลฉินนั้นเขาก็เลยได้บอกกับพระเอกไปว่าไอ้เจ้าหนุ่มส่งของวิเศษอันนั้นคืนมาให้กับข้าแต่โดยดีส่งมันมาเดี๋ยวนี้นะไม่อย่างนั้นเจ้าได้เจอดีแน่ๆพระเอกเขานั้นก็ได้บอกไปว่าส่งคืนให้ก็บ้าแล้วล่ะและลาก่อนนะท่านอาจารย์พระเอกของเรานั้นก็เลยรีบเร่งหนีจากที่แห่งนี้ไปแบบหน้าตาเฉยไปอีกด้วยทำให้เหล่าผู้คนจากตระกูลฉินทุกคนนั้นก็ถึงกับต้องมายืนอึ้งทึ่งกันไปเลยทีเดียวพวกเขาก็คิดในใจว่าพระเอกเนี่ยก็เป็นใครมาจากไหนกันถึงได้กล้ามาขโมยของวิเศษไปจากพวกเราไปแบบเช่นนี้ล่ะเนี่ยและไม่ว่าจะยังไงเขานั้นก็จะตามมาเพื่อมาทวงเอาคืนเอาสมบัติวิเศษไปจากพระเอกกลับคืนมาให้ได้นั่นเองนะครับพระเอกเขานั้นก็จึงได้รีบเร่งหนีหายเข้ามาในป่าแห่งนี้ไปแบบโดยเร็วมากๆเขาก็จึงได้คิดในใจว่าในตอนนี้ข้าเนี่ยก็แย่เป็นอย่างมากแล้วล่ะสิอุตส่าห์หนีมาได้ไกลมากแท้ๆแต่ทว่าทำไมไอ้เจ้าพวกนั้นก็ถึงยังตามข้ามาได้จนถึงที่แห่งนี้ไปได้กันล่ะเนี่ยและเหล่าผู้อาวุโสเขานั้นก็จึงได้ใช้เข็มพิษในการเข้ามาโจมตีใส่พระเอกไปแต่ทว่าพระเอกเขาก็สามารถที่จะกระโดดหมุนตัวหลบพวกมันมาได้อย่างหล่อเท่เอาการมากๆพระเอกเขานั้นก็เลยได้มาคิดในใจต่อไปว่าถ้าหากว่าข้าเนี่ยนะได้มาโดนเข็มพิษพวกนี้เข้าโจมตีใส่ข้าไปแม้เพียงแค่อันเดียวแล้วแล้วก็นะมีหวังข้าเนี่ยจะต้องมาบาดเจ็บแล้วก็แย่ไปอย่างแน่นอนและผู้อาวุโสที่ตามมาเขานั้นก็เลยได้บอกไปต่อว่าจงหยุดเดี๋ยวนี้นะข้าบอกให้เจ้าอยู่ตรงนั้นไงและพวกเขานั้นเนี่ยก็ยังได้ไล่ตอนพระเอกต่อมาอีกจนกระทั่งในที่สุดพระเอกนั้นก็ได้เดินทางมาถึงที่ริมหน้าผาแห่งหนึ่งไปนั่นเองนะครับและอาจารย์คนนี้แกเนี่ยก็เลยได้บอกไปเลยว่าเอาละตอนนี้เนี่ยมันก็ถึงเวลาแล้วที่พวกเราก็จะมาได้คิดบัญชีกัน จัดการกับเด็กอย่างเจ้าไปเลยก็แล้วกันนะนะและไอ้เจ้าชินเทียนมันเนี่ยก็เลยได้มาบอกต่อว่าถูกต้องแล้วล่ะท่านอาจารย์ที่แท้เนี่ยข้าก็คิดนะว่าเป็นใครกันเนี่ยที่ดันมาขโมยของวิเศษของพวกเราไปแต่มันเนี่ยก็กลับได้มาเป็นไอ้เจ้าฉือกวงเฉิงผู้นี้เองอย่างนั้นนะหลอกล้อแกเนี่ยก็ดันมาเป็นคนที่ข้านะก็กำลังหมั่นไส้ตัวแกอยู่แบบพอดีเลยก็ว่าได้อีกด้วยและพวกตัวโกงมันก็จึงพยายามที่จะบอกให้พระเอกนะนะครับได้ยอมมอบส่งของวิเศษของพวกมันคืนมาไปก่อนแบบโดยดีไม่อย่างนั้นพระเอกเนี่ยก็จะต้องมาตายไปแบบจริงๆแน่ๆแต่ทว่าพระเอกนะนะครับผมเขาก็ไม่ยอมพวกมันเช่นกันจึงได้ทำการใช้เคล็ดวิชาผนึกเวทมนต์สายฟ้าทั้งเก้าให้มันได้ออกมาไปบ้างอีกมันนั้นก็จะเป็นเคล็ดวิชากระบองสายฟ้าขนาดยักษ์ของพระเอกนะครับเป็นพลังวิชาท่าไม้ตายใหม่ไม้ตายล่าสุดของพระเอกในตอนนี้เลยก็ว่าได้ไอ้เจ้าพวกตัวโกงที่มันก็ได้เห็นไปดังนั้นมันก็ถึงกับต้องมาพากันอึ้งถึงตะลึงกันแบบต่อไปมันก็คิดไม่ถึงจริงๆนะครับว่าพระเอกเขานั้นเนี่ยก็จะได้มาเก็บซ่อนเคล็ดวิชาลับต่างๆที่มันก็แข็งแกร่งมากๆแบบนี้เอาไว้อีกด้วยอย่างนั้นนะล้อและทันใดนั้นเองพวกปรมาจารย์ตัวโกงมันก็จึงได้จัดการใช้เคล็ดวิชาธนูเวทมนต์เพื่อที่ก็จะเข้ามาปะทะกันไปกับพลังของพระเอกโดยที่ธนูดอกแรกของอาจารย์นั้นนะครับก็ไม่สามารถเลยที่จะมาโจมตีทะลุผ่านพลังสุดเทพของพระเอกพลังกระบองสายฟ้าอันนี้ไปได้อาจารย์ตัวโกงนั้นก็เลยแต่ยิงธนูของเขาเพิ่มเข้ามาไปแบบเพิ่มอีกดอกนึงนั่นเองแต่ทว่าพระเอกของเราเขานั้นก็ยังไม่ยอมแพ้มันไปอีกด้วยเช่นเดียวกันนะครับทำการเรียกกระบองสายฟ้าให้มันได้ออกมาเพิ่มอีกหนึ่งอันบ้างทำให้ในคราวนี้ปรมาจารย์ตัวโกงเนี่ยเขาก็ไม่สามารถที่จะต้านทานพลังขั้นเทพของพระเอกเอาไว้ได้ไหวอีกต่อไปแล้วพลังของพระเอกเนี่ยก็ได้มาโจมตีแบบเข้าไปจังๆเลยนั่นเองทำให้ปรมาจารย์ตัวโกงนั้นก็ถึงกับต้องร่วงกันไปเป็นแถบพระเอกเขานั้นก็ไม่รอช้าพยายามที่ก็จะนำของวิเศษที่ได้มาจากพวกตัวโกงเมื่อกี้ออกมาเพื่อใช้งานไปบ้างทำให้เหล่าผู้อาวุโสตัวโกงทั้งหมดที่ก็ได้เห็นดังนั้นก็จึงต้องพร้อมใจกันใช้อาณาเขตเวทมนต์บางอย่างเป็นเวทมนต์วิญญาณให้ได้ออกมาและทันใดนั้นเองนะครับค้อนสายฟ้าขนาดยักษ์ของเหล่าผู้อาวุโสเนี่ยมันก็จึงได้พุ่งเข้ามาโจมตีใส่พระเอกไปในทันทีอีกด้วยในคราวนี้พระเอกเขานั้นก็จึงได้ใช้เคล็ดวิชาใหม่ของเขาให้ออกมา มันเนี่ยนะครับก็จะเป็นเคล็ดวิชาดาบแห่งจักรพรรดิโจมตีสวนกลับพวกมันไปในทันทีและถึงแม้ว่าดาบของพระเอกเนี่ยมันก็จะอันเล็กมากๆแต่ถ้าว่าถึงมันจะอันเล็กแต่มันก็ได้จัดการทำลายพลังค้อนสายฟ้าของอาจารย์ตัวโกงพวกนี้ลงไปได้สำเร็จอีกนั่นเองพระเอกเขานั้นก็ไม่รอช้าใช้วิชาเข้ามาโจมตีไปเพิ่มอีกทำให้พวกตัวโกงทั้งหมดมันก็ถึงกับได้นอนแน่นิ่งไปแล้วและไอ้เจ้าชินเทียนมันเนี่ยก็เลยได้มาบอกกับพระเอกไปต่ออีกนะครับว่าไอ้เจ้าชื่อกวงเฉิงวันนี้แหละพวกเราสองคนก็ต้องมารู้แพ้รู้ชนะกันไปที่นี่ไม่เจ้าก็ข้าเนี่ยนะก็จะต้องตายกันไปแบบข้างหนึ่งมันเนี่ยก็ได้ใช้เคล็ดวิชาหมัดที่ก็เป็นพลังขั้นสุดยอดของมันให้ได้ออกมาเลยนะครับเข้ามาโจมตีใส่พระเอกแต่ทว่าพระเอกเนี่ยก็สามารถหยุดการโจมตีจากมันเอาไว้ได้อย่างง่ายดายเป็นอย่างมากเป็นเพราะว่าในตอนนี้พลังของทั้งสองคนนั้นก็เรียกได้ว่าห่างชั้นกันแบบมากเกินไปแล้วนั่นเองแต่ตอนนี้ปรมาจารย์ตัวโกงต่างๆนั้นเขาก็จึงได้บอกต่อไปเลยนะนะครับผมว่านี่นะลือมันก็เป็นพลังที่แท้จริงของไอ้เจ้าฉีกวงเฉิงผู้นั้นที่แท้เนี่ยมันก็เป็นนักปรุงยาที่เก่งกาจเป็นคนที่ได้ไปเข้าร่วมงานประมูลเมื่อกี้นี้ด้วยมันเนี่ยก็ได้รับสมบัติวิเศษต่างๆไปจากงานประมูลแห่งนี้เป็นจำนวนเยอะแยะมากมายแถมเมื่อกี้เนี่ยมันก็ยังมาได้รับสมบัติวิเศษของพวกเราไปอีกด้วยพวกเราเนี่ยจะต้องฆ่ามันทิ้งไปซะและพระเอกของเราก็รู้อยู่แล้วเนี่ยนะครับผมว่าไอ้เจ้าพวกนี้เนี่ยมันก็จะไม่ยอมปล่อยให้เขารอดตายไปแน่ๆถึงแม้ว่าเขานั้นก็จะยอมส่งมอบของวิเศษกลับคืนไปให้กับพวกมันก็ตามเป็นเพราะว่าพวกมันนั้นก็ได้มีความแค้นต่อตัวพระเอกมาก่อนหน้านี้แล้วนั่นเองอีกด้วยซึ่งพระเอกนะนะครับเขาก็ดูเหมือนกับว่าจะเกิดอาการอ่อนแรงขึ้นมามากแล้วเริ่มจะหมดแรงขึ้นมาในทันทีหลังจากการที่เขาได้มาโดนลุมไปโดยพวกผู้อาวุโสตัวโกงเหล่านี้และทันใดนั้นเองจู่ๆมันน่ะก็เลยได้มีคนได้โผล่มาเพิ่มไปอีกแล้วนะครับได้ประกาศไปนะครับว่าพวกผู้อาวุโสต่างๆมาลุมรังแกเด็กหนุ่มเพียงแค่คนเดียวอย่างนั้นนะหรือนับว่าเป็นอะไรที่เป็นการกระทำที่ก็น่าละอายใจเป็นอย่างมากเลยก็ว่าได้นะนะและปรมาจารย์คนนี้เขาก็จึงได้ใช้พลังปล่อยเข้ามาเพื่อรักษาบาดแผลและก็อาการบาดเจ็บไปให้กับพระเอกของเราไปในทันทีและอาจารย์คนนี้เขานั้นก็จะเป็นสุดยอดปรมาจารย์ที่เป็นหัวหน้าของหอประมูลแห่งมังกรดำซึ่งไอ้เจ้าพวกตัวโกงมันก็บอกไปเลยนะครับว่านี่ท่านหัวหน้าท่านก็คิดที่จะมา ยุ่งเกี่ยวไปกับเรื่องกิจการภายในของพวกเราไปอย่างนั้นนะหลอกหลอนเนี่ยท่านแน่ใจแล้วอย่างนั้นนะหรือและปรมาจารย์หลงเขาก็เลยได้บอกให้พระเอกของเรานั้นทำการพักผ่อนให้สบายใจไปก่อนเสียเถิดส่วนที่เหลือเนี่ยนะครับอาจารย์เขาเนี่ยก็จะเป็นคนที่ขอออกลุยไปให้กับพระเอกเองก็ได้และไอ้เจ้าพวกตัวโกงนั้นมันเนี่ยก็จึงได้มาจัดให้ตามคำขอของอาจารย์ไปเลยนะครับผมจัดการใช้พลังทั้งหมดของมันเพื่อที่ก็จะเป็นการซัดเข้ามาโจมตีใส่อาจารย์หลงผู้นี้ไปนั่นเองอาจารย์หลงแกนั้นก็เทพมากๆก็จึงได้โชว์สเต็ปพลังความเทพต่างๆเข้าไปซัดพลังโจมตีกับไอ้พวกตัวโกงไปแบบเรียงตัวอีกครั้งจัดการต่อยพวกมันเข้าไปจนถึงกับต้องลอยกระเด็นกันไปเลยทีเดียวเรียกได้เลยเนี่ยนะครับว่าในที่แห่งนี้เนี่ยมันก็ไม่มีใครเลยที่ก็จะสามารถมาต้านทานหรือว่าหยุดยั้งพลังความเทพของอาจารย์หลงผู้นี้เอาไว้ได้อาจารย์ตัวโกงเนี่ยพวกมันเนี่ยก็จึงได้บอกต่อว่านี่ท่านก็คิดจริงๆอย่างนั้นนะหรือคิดดีแล้วหรอที่ก็จะมาหาเรื่องพวกเราที่ก็เป็นถึงหาตระกูลใหญ่มหาอำนาจของเมืองแห่งนี้เนี่ยนะและปรมาจารย์หลงเขานั้นก็เลยได้บอกต่อบอกกับมันไปว่าใช่แล้วข้าก็คิดดีมากๆแล้วยังไงล่ะก็ถึงได้โผล่มาที่นี่เพื่อที่จะได้มาซัดหน้าพวกเจ้าไปแบบจังๆเช่นนี้ยังไงกันล่ะเขานั้นก็ไม่รอช้าทำการใช้วิชามัดเข้ามาต่อยพวกตัวโกงเป็นพลังท่าไม้ตายของเขาต่อยไปจนถึงกับต้องร่วงกันไปจนหมดอาจารย์ตัวโกงเนี่ยมันก็เลยได้บอกไปว่าหน่อยแน่ไอ้เจ้าบ้าเอ้ยนี่ไอ้เจ้าเด็กคนนั้นเนี่ยมันก็มีสมบัติวิเศษของพวกเราอยู่ในมือนะเป็นสมบัติที่พวกเรานั้นก็อุตส่าห์ไปประมูลมาด้วยราคาที่มันก็เรียกได้ว่าแพงเป็นอย่างมากแบบสุดๆแต่มันก็ถูกได้มาขโมยไปโดยไอ้เจ้าหนุ่มคนนั้นไปแล้วและท่านอาจารย์หลงท่านในฐานะที่ก็เป็นถึงหัวหน้าแห่งหอประมูลเนี่ยท่านก็ไม่คิดที่จะมาช่วยพวกเราในการเอาของวิเศษอันนั้นกลับคืนมาเลยอย่างนั้นนะเลยและพวกมันนะก็จึงได้จัดการซัดพลังโจมตีแบบเข้ามาอีกรอบนึงเลยนะครับแต่ทว่าปรมาจารย์หลงเขานั้นก็เลยได้บอกไปว่าการซื้อและก็จากไปเนี่ยมันก็ถือว่าเป็นธรรมเนียมของหอการค้าของข้าอยู่แล้วล่ะและเมื่อเจ้านั้นแต่เดินกลับออกไปจากหอประมูลมังกรดำไปแล้วเมื่อไหร่แล้วก็มันเนี่ยก็จะไม่เกี่ยวข้องอะไรกับหอประมูลของข้าอีกยังไงกันล่ะและข้าเนี่ยนะก็ไม่อาจที่จะมาทนเห็นเหล่าผู้คนแก่ๆเนี่ยได้มาลุมทำร้ายเด็กหนุ่มคนนึงไปได้หรอกนะข้าจะบอกให้และในที่สุดนะครับอาจารย์ตัวโกงมันเนี่ยก็เริ่มที่จะเห็นแล้วว่ามันก็ไม่สามารถต่อกรกับปรมาจารย์หลงผู้นี้ไปได้มันเนี่ยก็ประกาศยอมแพ้ไปก่อนบอกไปนะครับผมว่านี่ หลงเล่ยเทียนข้าก็จะขอบอกอะไรกับเจ้าเอาไว้ให้เลยละกันเรื่องราวในครั้งนี้พวกเราห้าตระกูลใหญ่นะก็จะขอฝากกับเจ้าเอาไว้ก่อนละกันและในคราวหน้าพวกเราก็จะได้มาสะสางมันไปแน่ๆและหลังจากที่พวกตัวโกงมันได้จากไปแล้วนะครับและจากนั้นอาจารย์หลงนั้นก็จึงได้เข้ามาพูดคุยกับพระเอกแบบต่อไปบอกไปว่าข้าเองนะนะก็ได้ยินเรื่องราวต่างๆทั้งหมดเกี่ยวข้องกับตัวของเจ้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วก่อนหน้านี้ลูกสาวของข้าลิงเอ๋อเธอนั้นเนี่ยก็เป็นคนที่ชื่นชอบเจ้าเป็นอย่างมากเลยก็ว่าได้นะนะเธอเนี่ยได้บอกกับข้ามาว่าเจ้านั้นก็เป็นนักปรุงยาที่มีพรสวรรค์มีความเก่งกาจมากแบบสุดๆแต่ข้าเนี่ยก็ไม่คิดมาก่อนเลยว่าเจ้าเนี่ยนอกจากจะเป็นนักปรุงยาแล้วแต่ก็ยังได้มีฝีมือการต่อสู้ที่มันก็เก่งกาจมากเอาการอีกด้วยพระเอกเขานั้นก็จึงได้ตอบว่าท่านอาจารย์ท่านเนี่ยก็ชมข้าแบบมากเกินไปแล้วก็ว่าได้ระดับพลังของข้าคนนี้เนี่ยก็ยังเทียบชั้นไม่ได้เลยยังห่างชั้นนักถ้าหากว่านำมันมาเปรียบเทียบกับตัวท่านไปเนี่ยนะข้าก็จะจดจำเรื่องราวในครั้งนี้ที่ท่านได้มาช่วยเหลือข้าเอาไว้แบบให้ขึ้นใจไปอีกด้วยปรมาจารย์หลงเขานั้นก็จึงได้บอกกับพระเอกว่าไม่จำเป็นหรอกเรื่องนั้นนะเป็นเพราะว่าข้าก็มาที่นี่ก็เพื่อที่จะมาชวนเจ้าให้ได้ไปเข้าร่วมกับหอประมูลการค้ามังกรดำของข้าผู้นี้ไปอยู่แล้วยังไงกันล่ะและเจ้าก็เห็นด้วยแล้วก็ยินดีหรือไม่และตัวเจ้านั้นเนี่ยนอกจากนี้ก็ยังเป็นศิษย์ที่ได้เดินทางมาจากที่สำนักซีหลิงยวนที่โด่งดังแบบนั้นใช่หรือไม่กันล่ะนะพระเอกของเราเขานั้นก็ได้ถามกับอาจารย์ไปว่าถูกต้องว่าแต่ทำไมท่านเนี่ยก็ถึงได้มารับรู้เรื่องนี้ไปได้กันล่ะอาจารย์เขานั้นก็เลยได้บอกให้พระเอกนั้นก็ได้มาดูจดหมายฉบับหนึ่งที่ได้ถูกส่งมาจากสำนักซีหลิงยวนของเขาแต่พระเอกก็เลยได้ตอบไปว่านี่มันก็แย่มากๆแล้วล่ะสิท่านอาจารย์หลงข้าเนี่ยก็จะขอยืมขี่พวกสัตว์วิเศษของท่านไปหน่อยจะได้หรือไม่กันล่ะท่านจะว่าอะไรข้าหรือไม่อาจารย์หลงเขานั้นก็เลยได้บอกต่อว่าเจ้านี่นะนะก็คือนกยักษ์ของข้าเองมันก็จะทำให้เจ้านั้นสามารถเดินทางไปถึงที่สำนักซีหลิงยวนของเจ้าได้แบบโดยเร่งด่วนด้วยความเร็วของมันนั้นก็เรียกได้เลยว่ามันก็เร็วเป็นอย่างมากเลยละพระเอกเขานั้นก่อนไปก็จึงได้เข้ามากระซิบอะไรบางอย่างไปให้กับท่านอาจารย์ผู้นี้ไปอีกพระเอกเขานั้นก็ได้บอกไปว่าก่อนที่ข้าจะเดินทางออกมาข้าเนี่ยก็ยังได้สังเกตเห็นถึงชายคนหนึ่งที่เขานั้นก็มาทำตัวลับๆล่อๆไปอยู่แถมก็ยังใส่ชุดสีดำไปอีกและตัวท่านน่ะก็ควรที่จะไปเช็คดูด้วยจะได้หรือไม่ล่ะข้าขอฝากด้วยและในฉากต่อมาเนี่ยนะครับผมพระเอกเขานั้นเนี่ยก็จึงได้มานั่งบ่มเพาะพลังไปต่อที่มิติยากแห่งนี้ไปอีกครั้งที่เบื้องหน้าของเขาเนี่ยมันก็ได้มีหินวิเศษกับต้นไม้วิเศษโบราณอยู่พระเอกก็นั่งบ่มเพาะพลังไป จนเขาก็แข็งแกร่งขึ้นและทันใดนั้นเมื่อพระเอกเขาก็ได้ลืมตาตื่นขึ้นมาไปแบบอีกครั้งนึงเนี่ยนะครับตัวของพระเอกนั้นก็ถึงกับต้องตกใจมากๆเมื่อก็ได้มาพบกับแม่นางหลิงเอ๋อซึ่งเธอนั้นก็ได้มาหาพระเอกในตอนนี้เธอนั้นก็ได้จับคนร้ายมาตามที่พระเอกบอกไปได้สำเร็จแล้วเนี่ยนะครับพระเอกเขานั้นก็จึงได้กล่าวขอบคุณไปที่พวกนางได้ให้ความช่วยเหลือช่วยกันจับตัวคนร้ายมาให้กับพระเอกไปได้แต่ทว่าแม่นางหลิงเอ๋อเธอเนี่ยก็กลับดูเหมือนกับว่าก็จะได้ทำไปแบบเต็มใจมากๆเธอเนี่ยก็ชอบพระเอกแบบสุดๆเลยนะครับเธอก็จึงได้บอกต่อไปว่าตอนนี้เจ้านะก็ไม่ต้องมาขอบคุณข้าไปหรอกนะฉือกวงเฉิงถ้าหากว่าเจ้านะก็มีอะไรให้ข้าคนนี้ได้ช่วยเหลือไปอีกแล้วแล้วก็เจ้าก็จงบอกข้ามาได้เลยแบบทุกเมื่อเลยก็ว่าได้และเมื่อพระเอกนั้นเขาก็ได้พาตัวคนร้ายกลับไปที่สำนักของเขาและจากนั้นเนี่ยลิงเอ๋อเธอเนี่ยก็กำลังยืนยิ้มหวานยืนอึ้งค้างไปอยู่ตรงนั้นในตอนนี้นะครับก็เรียกได้ว่าเธอก็ได้ตกหลุมรักพระเอกของเรามากสุดๆรักพระเอกไปแล้วแบบทั้งใจเลยก็ว่าได้นั่นเองและปรมาจารย์หลงเขานั้นก็เลยได้เข้ามาถามกับลูกสาวของเขาไปต่อเลยว่าหลิงเอ๋อแล้วเจ้าหนาก็คิดยังไงกับฉือกวงเฉิงผู้นั้นไปล่ะเธอก็บอกไปนะครับผมว่าพระเอกเนี่ยเขาก็เป็นคนที่ไม่เหมือนใครเลยอีกด้วยก็จะเหมือนกับว่าพระเอกก็ยังเป็นคนที่ได้เดินทางมาจากสำนักซี่หลิงหยวนที่โด่งดังมากๆอีกต่างหากปรมาจารย์หลงเขานั้นก็เลยได้บอกต่อไปอีกว่าถ้าหากว่าเจ้าเนี่ยนะเบื่อหอประมูลแห่งมังกรที่นี่ไปเมื่อไหร่แล้วแล้วก็เนี่ยเจ้าก็จงออกเดินทางไปได้เลยไปที่สำนักซี่หลิงหยวนและไม่ว่าลูกสาวของข้านั้นก็จะปรารถนาสิ่งใดข้าเนี่ยนะก็ย่อมยอมให้ได้จะบันดาลสิ่งนั้นมาให้เจ้าไปได้แบบทุกอย่างเองเลยเรียกได้ว่าในตอนนี้พ่อของนางเนี่ยนะครับก็เลยได้มาเปิดไฟเขียวไปให้กับพระเอกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเล่นทำเอาแม่นางลิงเอ๋อเธอนั้นเนี่ยก็ถึงกับต้องมาเขินหน้าแดงกันไปเลยทีเดียวและเมื่อพระเอกของเรานั้นก็ได้เดินทางกลับมาจนไปถึงที่สำนักเนี่ยนะครับเขาเนี่ยก็ได้พบไปเลยว่าในตอนนี้เนี่ยมันก็ได้เกิดเรื่องใหญ่เป็นอย่างมากเกิดขึ้นแล้วในตอนนี้เหล่าศิษย์พี่ของพระเอกพวกเขานั้นก็กำลังถูกจับตัวไปอยู่ได้จับตัวมาลงโทษไปเพราะว่าดันไปถูกใส่ร้ายโดยศิษย์พี่ตัวโกงไปซึ่งมันเนี่ยก็ได้บอกกับเหล่าอาจารย์ไปว่าพวกศิษย์พี่พระเอกนั้นก็เป็นคนเริ่มมาลงมือทำร้ายศิษย์ร่วมสำนักไปก่อนเลยต้องมาโดนลงโทษไปเช่นนี้ถึงแม้ว่าพวกศิษย์พี่พระเอกจะพยายามปฏิเสธไปเช่นไรแต่อาจารย์ตัวโกงแกเนี่ยก็ไม่ฟังศิษย์พี่พระเอกเนี่ยเขาก็บอกต่อไปนะครับผมว่าการที่มาลงโทษพวกเราโดยปราศจากหลักฐานเนี่ยนะมันก็นับว่าเป็นเรื่องที่ ทำผิดอย่างมหันต์เลยละพวกท่านทั้งหมดเนี่ยก็จะต้องมาได้รับผลกระทบอย่างหนักไปแน่นอนแต่มีหรือนะครับว่าอาจารย์ตัวโกงมันเนี่ยก็จะฟังและมันก็เลยทำการเฆี่ยนตีพวกศิษย์พี่พระเอกกะว่าจะลงโทษไปให้แสนสาหัสและก่อนที่มันจะลงมือไปไอ้เจ้าซุนหลัวปิงศิษย์พี่ตัวโกงเนี่ยนะครับมันเนี่ยก็ยังได้เข้ามาพูดจาเยาะเย้ยไปต่อตัวของพวกศิษย์พี่พระเอกไปอีกมันเนี่ยก็บอกไปเลยนะครับว่าพระเอกเนี่ยก็จะต้องมาตายเป็นรายต่อไปนับจากที่มันนั้นได้ลงโทษพวกศิษย์พี่ไปแล้วนั่นเองซึ่งถ้าหากว่าพระเอกนั้นไม่ยอมโผล่หัวมาณที่แห่งนี้พวกศิษย์พี่พระเอกเนี่ยก็จะต้องถูกลงโทษแล้วก็เฆี่ยนตีไปอย่างหนักแต่ทว่าทันใดนั้นเองพระเอกของเรานั้นก็จึงได้โผล่มายังที่แห่งนี้ได้มาช่วยเหลือพวกศิษย์พี่ไปอย่างหล่อเท่เอาการมากๆตัวโกงเนี่ยมันก็ตกใจและคาดไม่ถึงบอกไปเลยนะครับว่านี่เจ้าก็กล้ามาที่แห่งนี้จริงๆอย่างนั้นนะหรือมันเนี่ยก็เลยได้มาฟ้องกับอาจารย์ของมันไปเลยนะครับว่าพระเอกนี่แหละก็เป็นตัวการที่เป็นคนลงมือมาลอบโจมตีพวกมันไปก่อนตัวโกงเนี่ยมันก็โมโหพระเอกจัดอยู่แล้วไม่รอช้าจัดการคิดที่จะมาโจมตีใส่พระเอกไปในทันทีแต่ทว่ามันเนี่ยก็ไม่สามารถที่ก็จะมาต่อสู้ปะทะพลังกับพระเอกในตอนนี้ไปได้ไหวมันเนี่ยก็เลยได้มาถูกพระเอกซัดจนถึงกับร่วงลงไปกองอยู่กับพื้นและทันใดนั้นเองอาจารย์ตัวโกงที่เขานั้นก็ได้เห็นลูกชายของเขาได้มาโดนโจมตีโดนพระเอกจัดการไปเนี่ยนะครับเขานั้นก็ถึงกับของขึ้นเช่นเดียวกันคิดที่จะมาโจมตีใส่พระเอกใช้พลังแรงกดดันต่างๆกดดันทำให้พระเอกของเรานั้นก็ถึงกับต้องยืนไม่ขึ้นกันเลยทีเดียวและทันใดนั้นเองพระเอกก็พยายามที่จะขัดขืนแต่ทว่าอาจารย์ของเขานั้นอย่างเช่นปรมาจารย์แม่นางชิวชิงเอ๋อผู้นี้นางเนี่ยก็จึงได้เข้ามาช่วยเหลือพระเอกของเราเอาไว้ได้ทันเธอเนี่ยก็บอกไปเลยนะครับว่าพวกเราเนี่ยก็ควรที่จะรอให้การไต่สวนทั้งหมดมันได้เสร็จสิ้นลงไปก่อนและจากนั้นเนี่ยพวกเราก็ค่อยมาตัดสินการลงโทษการไปแบบนั้นเนี่ยมันก็น่าจะเป็นอะไรที่ดีกว่าไม่ใช่หรือยังไงกันล่ะและทันใดนั้นเองพระเอกเขานั้นก็เลยได้เปิดตัวชายคนหนึ่งซึ่งก็เรียกได้ว่าเขาเนี่ยก็เป็นพยานคนสำคัญของเรื่องราวในครั้งนี้มาแน่นะครับก็จะเป็นมือสังหารคนหนึ่งที่ถูกจ้างมาโดยเหล่าตัวโกงเนี่ยมันก็ได้ส่งชายคนนี้ให้มาสอดแนมมาฆ่าสังหารพวกพระเอกไปซึ่งชายคนนี้เนี่ยเขาก็ได้มายอมรับสารภาพไปจนหมดเปลือกอีกด้วยว่ามันเนี่ยก็เป็นคนที่ถูกจ้างมาโดยพวกตัวโกงและแท้จริงแล้วเนี่ยความเป็นจริงก็คือเป็นไอ้เจ้าศิษย์พี่ตัวโกงนะครับที่เป็นฝ่ายมาเริ่มโจมตีใส่พระเอกก่อนที่ชายคนนี้ได้สารภาพไป ก็เป็นเพราะว่าเขานั้นก็อยากได้รับการลดโทษ และจากนั้นไอ้เจ้าตัวโกงอย่างไอ้เจ้าซุนหลัวปิงมันเนี่ยนะครับก็เลยที่จะต้องได้มาเป็นฝ่ายโดนจับกุมตัวเอาไว้แทนนั่นเอง และทันใดนั้นจู่ๆมันก็เลยได้มีชายคนหนึ่งได้โผล่มายังที่แห่งนี้ไปอีก ชายผู้นี้เขานั้นก็ได้มีพลังน้ำแข็งที่ก็เรียกได้ว่าแข็งแกร่งมากๆเลยนะครับผม และก็จบกันไปก่อนนะครับสำหรับการสปอยใน อี พี นี้ ถ้าหากว่าทุกคนชื่นชอบ ทุกคนนะครับก็สามารถกดไลค์แชร์สับตาไคร้เป็นกำลังใจให้ผมได้นะครับขอบพระคุณทุกคนที่รับชมคลิปจนจบ และผมทำหน้าที่เต็มที่แล้วต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนสวัสดีครับผม